สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะ วันนี้นกก็จะพาเดินดูสวนมะเพชรแม่อุ้ย <laughs> สวนมะเพชรแม่อุ้ยได้จ้ามาเบิ้งได้นี่ นี่นะคะ สวนมะเพชรเฮ้ยติแล้วอันนี้หัวโอ้ หัวอ๋อรั้วไฮเทคตัวนี่มาค่ะ รั้ว ดูดูรองเท้าแม่ค้านะคะ ดู ช้างดาวค่ะ ต้องใส่แบบนี้นะคะ รองเท้าน้องอยู่นี่ก็เป็นสวนพริกนะคะ ทั้งหมดเนี้ยจะเป็นพริกทั้งหมดเลยนะคะ จะเป็นพริกเม็ดสีขาวแบบนี้นะคะ จะไม่สีแดงนะ ถ้าแก่สุดก็จะออกส้มๆอมส้มนิดนึงนะคะอันนี้ก็เป็นพริกทั้งหมด เพราะว่าช่วงนี้พริกกำลังมาแรงนะคะ แบบว่าพริกกำลังบูมค่ะ ตอนนี้นะคะเขาเรียกว่ากำลังบูมนะคะ <laughs> แล้วก็มี มะเขือค่ะมะเขือ มะเขือเปราะนะคะมะเขือเปราะมะเขือคืนมะเขือบะนี่ นี่นะคะ ต้นมะเขือนะคะ ต้นมะเขือนอกนั้นก็เป็นพริกพริกทั้งสวนค่ะ แพนไปค่ะ ตากล้องนะคะ อ่า ไปค่ะ ตามมาค่ะ
อืมไป
ตามมานะคะ
ตามมา
อย่าให้เห็นเด้อสอง อ่า ตามมาเอามา เดี๋ยวพี่จะไอปิดประตูรั้วไฮเทคก่อน นี่นะ <laughs> ประตูอัตโนมัติค่ะ ประตูอัตโนมัตินะคะ ทุกคน ไปค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูบ้านนกนะคะ ตอนบรรยากาศตอน เย็นๆนะคะ เย็นๆ วันนี้เรามีนัดกันนะคะ นกจะไลฟ์สดขายเสื้อผ้านะคะ ตอนสองทุ่มตรงนะคะสองทุ่มตรง มีเสื้อมัดย้อมนะคะ กระเป๋า ผ้าคลุมไหล่นะคะ เซรั่มแชมพูนะคะ สนใจก็ทักที่ ไลน์ แอดนกได้เลยนะคะ at s l m สองเก้าแปดศูนย์ w นะคะ at s l m สองเก้าแปดศูนย์ w นะคะ หรือจะโทรก็ได้นะคะสำหรับใครที่แอดไลน์ไม่เป็นนะคะ ศูนย์เก้าสาม ศูนย์เก้าสี่ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ นะคะ ศูนย์เก้าสาม ศูนย์เก้าสี่ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ค่ะ โอเคค่ะ มาค่ะ ตามนกมาเลยนะคะ อ้าว
อะไร จะมารีวิว
<laughs> ถ่ายคลิป
<laughs> ยังไม่ได้สักคลิปเลย
เอาใครเปิดน้ำไว้นะ
ก็ก็ก๊อกนั้นมันรั่วไงถ้าเราเปิดตัวนั้นแล้ว
บอก ระวังเหยียบขี้ไก่โปนะสอง
เฮ้ย
นี่นะคะ ก็เปิดไฟหน้าบ้านนะคะ อันนี้ก็หน้านี้ก็ยังยังไม่ได้ทำรั้วนะคะ ตอนนี้เพราะว่ารอช่างก่อนนะคะ อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าดอกต้นไหมดอกพุทรา พุทราพุทอันนี้เรียกเต๋อพุท ดอกพุธ อันนี้ดอกพุทธรักษานะคะ ดอกสวยมากเลย ตอนสมัยแบบว่าถือพานนะคะ ถือพานโรงเรียนนะคะ แบบว่าเป็นพานโรงเรียนนะคะ ก็เอาดอกพุธเนี่ยค่ะพุทธรักษานะคะ ไปปักไปปักนะคะ สวยตอนที่ถือพานถือพานโรงเรียนหรือว่ามหาลัยนะคะ มาค่ะ นี่เยอะมากเลยนะคะ บ้านนกปลูกเยอะนะ พุทธรักษานะคะ แล้วก็นี้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ดอกจำปาบอกแม่นี่ดอกจำปาหรือจำปี นี่นะคะ ดอกจำปา นี่ปอกจำปานะคะ ดอกจำปานะ นี่นะคะ ก็ตอนนี้รั้วบ้านเราก็จะเป็นหนามนะคะ รั้วนวดหนามนะคะ นี่นะคะล้อลวดหนามล้อลวดหนาม นี่ลวดโอ้หนามก็ทรงลงเซงเลงนะคะหนามก็ทรงลงเซงเลง นี่นะคะก็เป็นบริเวณบ้านนะคะ ก็มีผักติ้วค่ะ ผักติ้ว ผักติ้วนี่แกงแล้วส้มนะคะ ผักติ้วนะ ส้มนะคะ ส้มแบบใส่แกงปลาข้อหรือต้มปลาข้อนี่แซ่บคักเลยนี่ปลาช่อนนะคะ คือปลาข้อ ระวังเหยียบ นี่นะคะนี่นะคะ ก็เลาะๆและๆดูนะคะแต่ก่อนมีกระถางต้นไม้นะคะ เพราะว่าเอามาปลูกตรงนี้นะคะ เพื่อเป็นอ่าสวยงามนะแต่ตอนนี้ตายหมดแล้วเพราะว่าไม่มีใครดูแลนะคะ สองล้อมาข้างบ้านนะคะ อันนี้นะคะ ประตูตรงนี้จะเป็นห้องพ่อกับแม่นะคะ เป็นห้องใหญ่ อันนี้ของพ่อกับแม่จะเป็นห้องใหญ่จะมีสองหน้าต่างนะคะ เพราะเป็นห้องใหญ่นะ ตรงนี้นะคะก็เป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำแต่ อันนี้เป็นห้องนกนะคะ อันนี้ไม่ต้องใส่เข้าข้างในนะ
โอ้ย
ไม่ต้องเอาเข้าข้างในนะ
มี มีหอทาง
อันนี้ห้องพี่นะ ไม่ต้องเอาข้างใน
มีหอทางนก
<laughs> อันนี้ห้องนกนะคะ ถ่ายได้กำแพงนี้นะคะ ตรงนี้ห้องนกนะคะ โอเคนะ นี่นะคะก็นี้ค่ะ เป็นหน้าต่างใหญ่ของห้องนอนนกนะคะ นี่นะคะ เปิดไฟอาซ่าอยู่ อันนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งนะคะ ห้องของพี่สาวนั่นเองนะคะ ห้องนี้นะ ส่วนนี้เป็นห้องครัวนะคะ พอดีว่าประตูสมบุกสมบันนิดนึงค่ะ พอดีว่ามีขโมยนะคะ ขโมยมา มาเคาะมาแคะนะคะ ก็เลยปนป่องป่องแป่งแป่งไปนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นรอบนี้นะคะ รอบบ้านยังไม่มีห้องครัวนะ อันนี้เป็นห้องครัวค่ะ ห้องครัวนะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นห้องครัว ห้องครัวข้างใน แล้วก็เป็นห้องน้ำนะคะ ติดห้องครัวนี้ห้องรับแขกค่ะ ตรงนี้ นี่ตรงนี้ห้องรับแขก แต่เราไม่มีวิวข้างในให้ดูนะคะ นี่ก็เป็นที่ตากผ้านะคะ
น้องนกยูงคุยอะไรเนาะนู่นนะคะ น้องนกยูง
<laughs> รีวิว รีวิวบ้านค่ะ
รีวิวบ้านตอนยามเย็นนะคะ
รีวิวบรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ
กำลังอากาศกำลังเย็นได้ที่นะคะ
ใช่ค่ะ นี่นะคะ
พ่อแม่พี่น้องนี่นะคะ
นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศอันนี้เป็นห้องน้ำห้องน้ำของแขกนะคะ
เวลาขนาดนี้กี่โมงแล้ว
สองห้องน้ำอาบน้ำได้นะคะ แล้วก็ใช้ห้องน้ำตรงนี้ได้นะคะ แต่ว่าประตูก็พังค่ะ พังตามฤดูนะคะ พังตามฤดูกาลของมันนะคะ เพราะว่าบ้านนี้ก็สิบปีสิบปีนิดๆนะคะสิบปีนิดๆแล้ว นี่นะคะ ก็พังเดี๋ยวเราก็ซ่อมไปเรื่อยๆค่ะ เรามีเงินเราก็ซ่อมนะคะ นี่แหละค่ะ การจากที่ขายของมานะคะ ก็มาซ่อมบ้านซ่อมเรือนนะคะ ก็นู่นนี่นั่นโอ้ค่าใช้จ่ายจิจิปาถะเลยค่ะ จิจิเยอะๆเลยค่ะ หกโมงแล้วมั้ง หกโมงครึ่งวันนี้สองทุ่มจะขึ้นไลฟ์สดนะคะสองทุ่มจะขึ้นไลฟ์สด แล้วตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นที่เก็บฟืนค่ะ ตรงนี้
โอ้
ตรงนี้เป็นที่เก็บฟืนนะคะ เก็บฟืนขนาดใหญ่ <laughs> อันนี้เก็บฟืนนะคะ แล้วก็มีต้นกล้วย ต้นกล้วยนะคะ ต้นมะม่วง ต้นมะม่วงนี่จะเยอะสุด เพราะว่ามีทั้งมะม่วงมัน มะม่วงเปรี้ยวนะคะ อันนี้ก็ กกมักตองค่ะ มักตอง มักตอง มักตองนี่เขาเรียกว่ากระท้อนนะคะ ลูกกระท้อนแต่ว่าจะเป็นพันธุ์ใหญ่ ลูกใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะคะ ประมาณนี้ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กระท้อน กระท้อนหวานนะคะ พันธุ์หวาน แล้วก็มี อันนี้ต้นตัวนี้มะขามอ่ะ
ต้นมะขาม
อันนี้ต้นมะขามนะคะ ต้นมะขามมีหนึ่งต้น อันนี้ต้นมะขามนะคะ อันนี้ต้นยัง มะม่วงอ่ะ
ต้นมะม่วง
ต้นมะม่วงเนี่ยเนาะ
ครับ
ต้นมะม่วงนะคะ แต่ว่ายังไม่มีลูกเพราะเป็นต้นเล็กนะคะ นี่ก็เป็นรีวิวค่ะ รีวิวค่ะ อันนั้นก็เป็นเสาสัญญาณของ ดี แท็ก นะคะ เสาสัญญาณของ ดี แท็ก นะ นี่เสาสัญญาณของ ดี แท็ก นะคะ ครบยัง
เจ็ดนาทีสามสี่สิบ
ยังไม่ถึงใช่ไหม กี่นาทีแล้วอ่ะ อันนี้ก็ต้นมะม่วง มะม่วงต้นนี้ยังไม่มีลูกนะคะว่ามีอยู่แม่เมาะแม่แม่นะคะ มีไม่เยอะ มีแบบไม่เยอะนะคะ ต้นมะม่วงเนาะ ดูค่ะ ดูยายออนทำอะไรสอง เปิดให้ดูซิป้าออนทำอะไร <laughs> ป้าออนทำอะไรคะ แม่เตอ โอ้ป้าออนกำลังถ่ายวิววะสัน <laughs> เวิงเวงเวิงเวงอยู่พี่น้อง <laughs> ซูมค่ะ ซูมเข้าไปค่ะ ซูมค่ะ ซูมเข้าไปค่ะ นี่นะคะ ดึกดึกดื่นดื่นไม่ยอมเข้าบ้านนะคะ ดึกดึกดื่นดื่นไม่ยอมเข้าบ้านนะคะ นี่นะคะ ดึกดึกดื่นดื่นไม่ยอมเข้าบ้านเลยนะคะ อ่า อ่า เดี๋ยวพี่จะปิดคลิปนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวอีกไม่นานนกก็จะไปเรียนขับรถแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ เข้ามาอุดหนุนนกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อกระเป๋า ผ้าคลุมไหล่เซรั่มนะคะ แชมพูนะคะ ก็ที่ ไลน์ แอดนกได้เลยนะคะ แอท เอส แอล เอ็ม สองเก้าแปดศูนย์ ดับเบิลยู นะคะ หรือจะเบอร์โทรก็ได้ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง เก้า ห้า ศูนย์ นะคะ แต่ ไลน์ สะดวกกว่านะคะ ก็คือ แอด แอด ไลน์ นะคะ แอท เอส แอล เอ็ม สองเก้าแปดศูนย์ ดับเบิลยู นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นการรีวิวบ้านนะคะ ตอนเย็นๆ ดึกๆ ค่ำๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นความสุขของพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศหรือเพื่อนบ้าน หรือจะเป็นคนที่อยู่ประเทศไทยนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้นกด้วยนะคะ ที่สำคัญคนที่มาดูใหม่นะคะ กดติดตามให้นกด้วย แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ